จำได้ไหมความเดิมตอนแรกคือผมทำการเปิดโหวตไปครับผมผู้ชมฮะซึ่งมีคนโหวตผลมืดไปอย่างมากผมก็เลยทำการเอาเวกผลมืดเรียบร้อยแล้วนะครับผู้ชมแต่ประเด็นก็คือกูไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยว่าเออเหตุผลคืออะไรเหตุผลส่วนใหญ่ก็คือเออซื้อเสื้อกูด้วย <laughs> ซื้อเสื้อด้วยกางเกงก็สวย <laughs> โอเคเหตุผลส่วนใหญ่ก็คือมันดีแหละผู้ชมผล dark คือมันดีเลยแหละแต่ผมอ่านคอมเมนต์ที่มันเจาะลึกกว่านั้นก็คือผล dark มันโหดมาก พี พี โหดครับผมแต่ว่าพี่ต้องมือไวด้วยนิ้วต้องไวแต่ในทางกลับกันคือผลน้ำแข็งก็โหดเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ต้องใช้อะไรมากมายขนาดนั้นนะครับผมผู้ชมฮะแต่ประเด็นก็คือผมลืมบอกว่าผมเป็นมือใหม่ไงผู้ชมการใช้ผล dark เริ่มต้นเลยก็อาจจะยากนิดนึงนะครับผมผู้ชมฮะดังนั้นคลิปนี้แหละวิบากกรรมของจริงและซึ่งวันนี้ครับผมตามที่คนดูบอกเลยก็คือลองฝึกในโลกสองก่อนหากไปโลกสามเลยรับรองครับผมมีแต่ปีศาจอะไรงี้พี่จะไม่ได้ฝึกเลยงั้นจัดไปวันนี้เราจะมาอยู่โลกสองกันนะครับผมมาฮะเราจะเราไปเอาเวกมาซึ่งบอกเลยว่ามือน่าจะพันแน่นอนครับผมฮะอาจจะต้องเออฝึกอีกหน่อยนะครับผมเพราะว่าเราลองเล่นดูบ้างแล้วแต่เราก็ยังไม่ชินในส่วนของเออผลนี้เลยก็ว่าได้ซึ่งเออผมนั้นใช้ในส่วนของโยรุนะครับผู้ชมฮะเพราะคิดว่าเออ damage แรงๆเพราะเราเพิ่งไปอัปเกรดมาด้วยนะครับผมฮะน่าจะพอไหวอยู่หากเราดูดได้อะไรเงี้ยและซึ่งหลักการ combo ก็ประมาณนี้ครับผมผู้ชมฮะใช้ skill ดูดนะครับผมแล้วก็เออใช้ดาบฟันใช่ไหมแล้วก็ถ้าเกิดไม่ตายก็ต่อด้วย combo ของเออหมัดนะครับผมประมาณนี้อ่าซึ่ง <laughs> ฟังดูเหมือนง่ายแต่ผมบอกเลยว่ามือต้องเปลี่ยนให้ทันนะผมนิ้วอะไรงี้นะฮะและจากที่ลองมาก็คือกูตายรัวๆเลยก็ว่าได้ก็อย่างที่น้องๆบอกครับว่ามันเป็นผลที่ดีแต่ว่ามือใหม่อาจจะยากนิดหนึ่งโอ้ยไปโคตรไกลถ้าเกิดเป็นผลเสือผมว่าผมพอล่าได้อยู่มั่งนะแต่ว่าผลนี้คือต้องลองดู step นะผู้ชมหากเราฝึกจากผลที่ยากๆก่อนก็ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นนะผมถ้าเกิดเจอผลอะไรก็น่าจะง่ายแล้วอะไรงี้มาขอไปดูผลลัพธ์ปีศาจก่อนแล้วกันว่ารอบนี้เราจะได้ผลอะไรมานะครับผมเย้ยได้ผลเพชรมาผลเพชรผมยังไม่เคยกินเลย <laughs> มันดีไหมแต่ผมมองว่าน่าจะไม่ดีแต่จะอึดก็ได้นะครับผมผู้ชมดูสิเฮ้ยคนนี้หน้าตาเหมือนเราเลย หน้าตาเหมือนเราเลยครับผมฮะแค่ทรงผมไม่เหมือนอย่างกาแฟนะออกไปล่าค่าหัวแบบจริงจังกันเลยครับผมไปตอนนี้เข้ามาดูกันที่คอลอสเซียมครับผมผู้ชมหลากหลายคนมากซึ่งดูในนี้ก็คือมันจะไม่ได้ buff ของค่าหัวแต่ก็เอ่อไม่เสียค่าหัวด้วยครับผมฮะไปเราลองดูหน่อยกันละกันอย่างน้อยเป็นการซ้อมนะครับผมผู้ชมฮะ เสียววะ มันมองหน้าผมมันจะเอาผมนาทีนี้มากูลองสู้ดูดแล้วก็ <laughs> ไม่โดน <laughs> ไม่โดนไม่โดนเมื่อกี้ผมจะใช้ดาบนะแต่ไปโดนหมัดครับผมผู้ชมมือเลยยังเอ้ยเขาไม่โจมตีเราอะไรอ่ะดีครับพี่เอา <laughs> เอฟ ซี เอฟ ซี ของผู้ชม ครับผมว่าไง แล้วแล้วไอ้หนุ่มสองคนนี้ก็ไล่ฆ่ากันครับผมซึ่งผมก็เห็นโอกาสก็เลยเดินตามไปเพราะว่ากะจะ last shot สักตัวต้องมีสักคนแหละที่เลือด low หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวิถีหนวดดำครับผมฮะฆ่ามาเพื่อ last shot มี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 โลมีโลมีโลจังหวะนี้ <laughs> ไม่โดน ต้องหาดูดต้องหาดูดสักตัวต้องหาดูดสักตัวคุณผู้ชมฮะแต่โยรุกูแรงกูดอกแปดพันดอกดอกแปดพัน ไม่รอดโอ้โหแรงเล่ๆแล้วก็โดนท้าสู้แบบจริงจังสักแถอยากสู้ไหมเออ มาได้แต่ว่าค่าหัวเองนั้นสิบล้านเลยเลยกูจะสู้ยังไงวะอีกอย่างหนึ่งคือค่าหัวเยอะมันจะมี buff ในส่วนของเออ damage ด้วยนะครับผมผู้ชม <laughs> กูจะสู้ไหวไหมเนี่ยมาครับผมผลมุดอุ้ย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 กูมันใช่พิษด้วยมันใช่พิษด้วยกูโคตรแพ้ทางโคตรแพ้ทางใส่พิษหืมเจอเจอเรียบร้อยครับผมสอง กลุ่มแทบไม่เข้าแทบไม่เข้าอุ้ย อุ้ย <laughs> กูตายมาขอมาอีกทีนึงเมื่อกี้ไม่ได้ใช้ผลนะครับผมจังหวะนี้แหละดูดแล้วก็ดับเปลี่ยนไม่ทันเปลี่ยนไม่ทัน <laughs> skill พิษแม่งโคตรแรง skill พิษโคตรแรงจังหวะนี้ต้องเข้าใกล้ๆนะครับผมอุ้ย กูดูดไม่ได้ เรียบร้อยดูผิดทางกูมาพิษอย่างแรงผมให้พี่ค่าฟรีไหมโอ้โหหยามกูจัดหยามจัด <laughs> ไม่ไม่เป็นไรถึงนายเป็น เอฟ ซี แต่ว่าเราต้องฆ่าเองดีกว่าและแน่นอนคนอย่างผมนั้นต้องมีแผนการครับผมผู้ชมฮะแผนการล่าในการได้รับชนะอย่างแน่นอนโดยที่ผมท้าเขาหนึ่งหนึ่งโดยการใช้ดาบนั่นเองครับผมอย่างน้อยดาบอยู่ลูกของเราจะได้เปรียบครับผมแต่ว่าไอ้หนุ่มคนนี้นั้นใช้สายปืนซะนี่แต่ว่าไอ้หนุ่มน้อยคนนี้ก็ใจถึงเพราะว่าเขาไป reset มาเล่นกับเรานั่นเองครับมาครับผมค่าหัวสิบล้านเราก็ไม่กลัวเกิดเราใช้ดาบนี้ขอปาดก่อนแล้วกันสู้แบบนี้บอกเลยเสียเปรียบเราเพราะเป็นทางแคบเป็นทางแคบเป็นทางแคบไล่ฟัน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 มาโอ้โหนี่เปิดฮาคิเปิดฮาคิปาดไปทีปาดไปทีปาดไปทีบอกเลยบอกเลยเอ็งยืนนิ่งทำไมนี่ กูตีแล้วกันกูตีแล้วกัน เรียบร้อยและถึงแม้ว่าเราจะได้ค่าหัวมาครับผมฮะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ enjoy กับค่าหัวเท่าไหร่เพราะว่าดูเหมือนเป็นการโยนเกมซะมากกว่าครับผมฮะแนะนำว่าหากสู้กับใครนั้นเราควรที่จะจริงจังนั่นเองครับผมมันถือว่าเป็นการไม่ให้เกียรติคู่ต่อสู้ด้วยนั่นเองครับอย่าฆ่าผมกูยังไม่ได้ตีกูยังไม่ได้ตีเลย เอ็ก พี พี อยู่ฆ่าได้ไงอย่าบอกอะไรนี่มันฆ่าไอ้แบ็คโฮนี่ใช่ไหมฆ่านายอ่ะได้เอานายพีพีกันเหรอใช่หรือนายจะเอาด้วยเฮ้ยแต่ว่าเวลเขาไม่ต่างจากเท่าไหร่ผมว่าน่าจะพอเป็นเอ่อซ้อมกับเราได้นะผู้ชมฮะแล้วเราก็เจอ เอฟ ซี อีกแล้วครับ นายใช้พี่พี่อะไรอย่าบอกนะอย่าบอกนะ เอฟ ซี กูอีกแล้วนะ <laughs> อย่าบอกกลัวใช่กลัวใช่นี่อะไรอ่ะนั่งทำอะไรเนี่ย <laughs> นั่งทำอะไรเนี่ย อ่ะ เอฟ ซี เอฟ ซี จริงด้วยไม่ใช่รออะไรล่ะไม่ใช่ไม่ใช่หรอกเดี๋ยวเกิดบอกเดี๋ยวเขาชอบชอบชอบมีคนมาขอผมบอก เอฟ ซี ครับพี่ขออยู่รุ่นหน่อยครับเนี่ยเต็มเลยพี่ผม เอฟ ซี พี่นะแล้วกูบอกไม่ใช่ตัวจริงซื้อเสื้อหมดเลยนี่ดีแต่มันไม่ใส่แต่มันไม่ใส่มาพีพีมา พีพีมาอยากลองเดี๋ยวถ้าเกิดเพจแล้วจะอับอายอยู่ครับเพ เอฟ ซี อับอายแน่นอนมา กูหับกูปาด skill เนี้ยแทบไม่เคยโดนใช้ชุชิตะเหรอชุชิตะเหรอชุชิตะเหรอฮะ ไปไหนละไปไหนละนี่ครับผม ตีโคตรแรงอะดอกละ สองพันนะผู้ชมฮะเราอาจจะไม่ค่อยพิวนะครับผู้ชมฮะกด F แล้วก็เข้าไปไม่โดน มาหาจังหวะเข้าไปดูดดูดไม่เข้าโอ้โหเกือบโดนชูชิตะเกือบโดนชูชิตะ <laughs> ต่างฝ่ายตีกันไม่โดนต่างฝ่ายต่างตีกันไม่โดนจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละนี่โดนครับผมจังหวะนี้ปาดปุ๊บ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 ใช้ปุ๊บเฮ้ยเจ็บแล้วนะเจ็บแล้วนะเจ็บนะเจ็บนะโอ้โหกูมา superhuman ก็ไม่โดนเรียบร้อยครับผมได้อยู่ต้องนิ้วเร็วจริงๆด้วยแหละคนดูครับผมสลับเออผลนี้นะฮะสลับมือใหม่ก็ <laughs> ยากอยู่ยากอยู่หากเล่นเพลินๆผมบอกเลยว่าผลนี้ยอมรับว่ามันก็สนุกดีครับผมฮะแต่ว่าประเด็นก็คือมืออาจจะต้องไวขึ้นด้วยนี่ขนาดเรามีเพียงแค่หมัดแล้วก็ผลแล้วก็ดาบนะผมหากมีปืนมาร่วม combo ด้วยผมบอกเลยมือหงิกแน่นอนฮะแต่ตอนนี้คือปืนเรายังไม่เก็บมาสักกระบอกเลยครับผมฮะหากเราใช้ปืนด้วยในตอนนี้อาจจะยากเกินไปสำหรับมือใหม่อย่างผมเนาะแล้วเราก็เจอคนหน้าแกล้งเราเจอคนไทย <laughs> หน้าแกล้งจังคนไทยหน้าแกล้งจังครับผมผู้ชมเพราะว่าน้องกำลังฟาร์ม <laughs> กูเดินตามผมคิดเลยดีออกแล้วผู้ชมฮะเนื่องจาก damage ของเออผลไม้ปีศาจนั้นนะครับผมผู้ชมฮะไม่มี damage ใช่ไหม damage มันน้อยเพราะเราไม่ได้ up นะครับผมผมไปทำการ <laughs> ลองแกล้งดูนะครับผมฮะมานี่ มานี่ <laughs> หยอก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  <laughs> กูจะเดินกระทืบเกือบเดินกระทืบแล้วกำลังตั้งใจฟาร์มเลยดึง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  <laughs> ดึง ดึง <laughs> ถ้าวีมันใช้ในการ combo ได้ไหมผู้อุ้ยใช้ได้เหรอมันใช้ดึงศัตรูได้นะครับผู้ชมฮะแต่ว่ามันดึงไปไกลแล้วโยรุกูจะถึงเหรอหรือว่าใช้ในการตรึงใช่ไหมน่าจะตึงนะครับผม <laughs> กูโดนด่าเลยโดนด่าเลย <laughs> โยกโยกถ้าโดน skill นี้มันจะเอ่อ warp ออกได้ไหมผู้ชมฮะน่าจะได้เลยมั้งกด R ออกได้เนาะน่าจะอย่างนั้นมีผลผ้าไหมเหรอ ไม่มีอ่ะอยากจะให้นะแต่เราก็ไม่มีอ่ะเอาคูณสองแทนไหมอ่ะเอาเลขมังกรเหรอ เลขมังกร ไม่รู้จะทำไมอ่ะมังกรผมมีถาวรแล้วว่าอ๋อโอเคครับผมเขามีคูณสองแล้วนะฮะเห็นไหมผู้ชมจากตอนแรกเราด่ากันตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันแล้วครับผมผู้ชมฮะเป็นไงไหมผู้ชมเป็นเพื่อนกันง่ายเนาะนายเอาว่าว่าไงมีอะไร วันนี้กูมาล่าค่าหัวกูยังไม่ได้เจอคนที่จะล่าเลยเนี่ยตอนนี้เนี่ยอยากจะฝึกทำไมมันเจอแต่ค่าหัวสูงในโลกสองวะกูโอ้ยได้ไงกูโดนอีกแล้ว <laughs> ไปไปก่อนไปก่อน กูยังคุยไม่เสร็จเลยขอบใจมากเพื่อนนายแสงแสงช่วยเราแสงช่วยด้วยช่วยด้วยเฮียโดน โอ้ผู้ชม ถ้าเกิดโดนแช่แข็งคือ combo ตายห่าเลยผลน้ำแข็งเอาไว้นี่มันง่ายกว่าปะวะผู้ชมค่าหัวเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงวันนี้กูจะได้ไหมเนี่ยค่าหัวเนี่ยแล่ๆผมก็โดนชายหนุ่มในโลกสองคนหนึ่งไล่ฆ่าครับผมฮะบอกเลยว่าชายคนนี้นะใช้ผลชาโดแบบไม่กลัวใครเลยก็ว่าได้ครับผมฮะโอ้ยกูทำอะไรมึงกูไม่ทำอะไรเลยไล่ฆ่าทำไม ไล่ฆ่าทำไม อย่าอย่าทำฉันอย่าทำฉันผมฆ่าเขาผมก็ไม่ได้ฆ่าหัวนะผู้ชมครับมันเออเขายังเวลน้อยอยู่น่ะแล้วผมก็ได้ล้างแค้นโดยการขโมยผลปีศาจของชายคนนี้มาแม่กำลังสุ่มผลเลยนะสักหน่อยเถอะวะสักหน่อยเถอะวะนี่แน่ฆ่าคนดอกผลไม้ปีศาจด้วยฆ่า ขอโทษนะแต่ได้ผลปีศาจมาแล้วเฮ้ยเขาเปิดบีเขาจะมาเอาผลปีศาจจากผมผู้ชม <laughs> ผู้ชมผมขโมยผลมาขโมยผลมากูโดนไล่กูโดนไล่แค้นนั่นนี่ แค้นนั่นนี่ ทรงแค้นจริง ทรงแค้นจริงเงี้ยแอบ <laughs> ผู้ชม ผู้ชม <laughs> ขอเล่นก่อนแล้วกัน ค่าหัวเฮ้ยโดนดักโดนดักโดนดักผู้ชมเราไม่เห็นเลยเนี่ยเราไม่มีฮาคิสังเกตเราไม่เห็นเลยฉันเห็นฉันไม่เห็นอะไรแล้วเนี่ย <laughs> ผู้ชมดูผมโดนไล่ฆ่าผู้ชมผมโดนไล่ฆ่าโอ้ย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 อยู่ไหนแล้ววะอ๋ออยู่นั่นครับผมผู้ชมฮะแอบดูแอบดู เฮ้ยมันเห็นมันเห็นเห็นเห็น <laughs> นั่นไงนั่นไงกูโดนกูโดนกูโดน <laughs> ผู้ชมหนีโอ้ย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 ลุกไม่ขึ้นกูจะตายกูจะตายกูจะตายผู้ชม อุ้ยมันตีแรงจังผลนี้มันแรงจังผู้ชมกูไป โอ้คุณเลงหมูแล้วมาด้วยแล้วตามมาด้วยไปไหนแล้วนี่ไปไหนแล้วอ๋ออยู่นี่ครับผมงอนงอนไหมเนี่ยงอนแล้วงอนแล้วเอาคืนไปเอาคืนไปเอาผลขึ้นไป ผลขึ้นไปหยอกหยอกเราเล่นนะคนไทยแกล้งกันเฉยๆเราเล่นนะหินโอเครู้เรื่องกูรู้นะมึงจะพิมพ์อะไรนะรู้นะแล้วหลังจากนั้นเราได้เจอกับชายผู้มีค่าหัวยี่สิบล้านแล้วก็ใช้ผล dark เหมือนกับเราครับผมฮะและที่สำคัญก็คือใช้คาบูชาและก็ดาบโอเด้งในการ combo ด้วยครับผมฮะรอบนี้เราจะได้เห็น combo ผล dark ใช้คู่กับปืนสักทีเออไม่โดนไม่โดนแต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้โหผู้ชม กูโดนดูดโดนโอ้โหถอยก่อนถ้าโดนดูดแล้วก็โดนดาบโอเด้งผมว่าน่าจะครึ่งหลอดไปอย่างต่ำโอ้มันดูดกูกูดูดไม่เข้าโอ้ ยังไม่บอกดาบสินะนายยังไม่บอกดาบสินะช้านานขนาดนั้นกูไปละกูไปละฟาร์มสบายใจเลยฟาร์มสบายใจเลย <laughs> มันไล่ดูดมันไล่ดูดเฮ้ยดูไม่โดนดูไม่โดน เอาว่านี่ไงขอดูดบ้างขอดูบ้าง มือช้าไปว่ะนิ้วช้าไปผมนิ้วช้าไปว่ะผู้ชมนี่โดนนี่ไงกูโดนโอ้โหโคตรแรง โคตรแรงกูมาฝึกแท้ๆแม่งเจอแต่สัตว์ประหลาดเจอแต่สัตว์ประหลาดจริงๆนี่ไงผู้ชมฮะคนไทยมันด่ากันเดือดจัดๆครับผมฮะด่ากันมา สังคมแห่งการ toxic เลยก็ว่าได้ฮะ แม่งมันด่าอะไรขนาดนั้นมันแค่ฆ่ากันเฉยๆ good game well played นี้ไม่ได้เรื่องไงคุณผู้ชมฮะแม่งฆ่ากันตายก็ด่ากันซะแล้วนะนี่ไงเจอแล้วตัวที่ด่ากันเมื่อกี้นะครับผมผู้ชมแม่นี่ไงคนกับมันด่าสองตัวตัวนี้ครับผมผู้ชมฮะด่ากันเดือดจัดนี่สินะสังคมแห่งนักล่าค่าหัวน่ากลัวจริงๆสำหรับ Blox Fruits นะครับผมแล้วผลปีศาจก็เกิดผลปีศาจเกิดแล้วครับผมผู้ชมฮะมาลองดูหน่อยซิว่านี้เราจะได้อะไรนะครับผมโอ้ยแปลงร่างใกล้ๆซะด้วยเกิดแถวนี้นี่เหลือสิบสาม สิบสองนะครับผมสิบเอ็ดนะครับผมโอเคเจอหีบแล้วโอ้ยทำไมกูยิ่งเดินยิ่งเพิ่มกูยิ่งเดินยิ่งเพิ่มวะอ๋อทางนี้ครับผมสิบไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะเก้าแปดเจ็ดอ่ะแถวนี้ครับผมเจ็ดนะครับผม เป็ด อ๋อนี่ไงอ๋อผล dark อีกแล้วผลนี้แม่ง drop บ่อยนะผู้ชม เกิดอย่างบ่อยแต่ว่า <laughs> เก็บไว้ละกันนะครับผมผู้ชมฮะมา เก็บไว้เป็น spare ละกันจากการเล่นของผมมาครับผมผู้ชมฮะผมรู้สึกว่าผล dark นี้เกิดค่อนข้างที่จะบ่อยจัดๆนะครับผมฮะไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นกับผมคนเดียวหรือเปล่าเออตีมอนหน้าโรงงานมัน drop ในส่วนของเออหินเขียวนี้ด้วยนะครับผมผู้ชมฮะอ่าไหนลองหาซิ หาซิ ถ้า drop ถ้า drop ง่ายว่าจะเผื่อจะทำด้วยสลับเออ saber นะครับผมอ่ะตอนนี้ได้มาทั้งหมดสองอันแล้วนะครับผมอ่ะลองดูดาบ saber ใช้อะไรบ้างผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วผู้ชมอ่ะเห็นไหมหินเขียวจริงด้วยครับผมแล้วก็เอ้ยของหาง่ายเนาะหาได้อยู่แต่ว่าดาบ saber เขาบอกว่าโคตรจะแรงแต่ว่าแรงกว่าโยรุแต่ว่าใช้งานจริงก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผู้ชมฮะแต่มันแรงเขาว่างั้นมาขอโมจิเหรอไม่มีอ่ะ ผมโมจิไม่มีอ่ะไปขอคน ขอขอไอ้นั่นไป ทำไมคนใช้โมจิเยอะจังวะผู้ชมหรือว่ามันยังโหดอยู่วะแผ่นนี้ช่างมันกันแล้วกันฮะเอ้ย มีคนแอบมอง ดูดิมันจะเปิดผลหรือเปล่าครับผมฮะ มันแต่งตัวคล้ายๆผมอยู่มันอุ๊ยนั่นไง มาแบบนี้แปลว่าจะเอาสินะ อันนั้นผลพระคุณผู้ชมผลพระแล่ดูเหมือนว่าไอ้หนุ่มโมจิคนนี้อยากเล่นกับผมครับผมฮะแบบนี้นั้นก็ต้องจัดให้เขาสักหน่อยก็แล้วกันเราโดนกระทืบมาเยอะรอบนี้เราขอกระทืบคนหน่อยก็แล้วกัน step พี่ฝึกมาเยอะ <laughs> ฝึกมาเยอะกูโดนกระทืบโดนกระทืบบ่อย <laughs> ไม่ต้องห่วงนี่ขูดแต่ว่าหลบได้แต่โทษทีว่ะพี่ไวพี่ก็หลบได้แต่เขาใช้หมัดเงือกครับผมผู้ชมฮะผลโมติแต่ใช้หมัดเงือกถือว่าน่าสนใจน่าสนใจเดี๋ยวขอเข้าใกล้ก่อนหาจังหวะวางเข้าไปแล้วก็เออดูดนะครับผู้ชมฮะหืมหืมนี่ไงวางเข้าไปไม่โดนไม่โดน โอ้ โอ้ผักด้วยดูดได้แล้วก็ใส่เลยละกันครับผมจริงๆต้องเป็นดาบเนาะที่ต้องเป็นดาบผู้ชมฮะเปลี่ยนดาบฟุบ ไม่โดนว่ะอุ้ยโดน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 เจ็บเจ็บหนักเจ็บหนักนั่นน่ะนะเจ็บหนักอ๋อสูสีเออเออแทบไม่เข้าบอกเลยแทบไม่เข้าเดี๋ยวหาจังหวะดีๆครับผมฮะหาจังหวะดีๆรอ cooldown แล้วก็ combo รวดเดียวเฮ้ยที่จะเวียงเขาเวียงเพื่อเรามามาดูดครับผมจังหวะนี้ขอใช้ไม่โดนใช้ดาบแล้วกันปุ๊บมาเจ้านี้เรียบร้อยครับผมไง <laughs> ได้อยู่ได้อยู่นี่แหละผลจากการโดนกระทืบมาอย่างยาวนานทำให้เราสามารถสู้ได้เองกลับมาล้างแค้นไหมเนี่ยกลับมาล้างแค้นไหมสักหน่อยไหมเนี่ยอ่ามานะครับผมผู้ชม ฮึ ไม่โดน <laughs> ไม่โดนไม่โดน <laughs> เกือบไปว้าวว้าวโหผู้ชมไอ้ดาบของโอเด้งเนี่ยมัน warp ไป warp ไกลเหมือนกันนะครับผมผู้ชมฮะเขานัวตรงนั้นครับผมฮะโมจิเองมานัวกับข้าตรงนี้มา อย่าไปยุ่งกับเขาอย่าไปยุ่งกับเขา ล็อกไม่โดนแต่ว่าอันนี้รอบนี้โดนแน่นอนโดนแน่นอนหมัดนะครับผมดาบนะครับผมปาดรัวๆฟุบเจ็บอุ้ยอุ้ยกูโดนเวียง <laughs> กูโดนเวียงเจ็บนะนั่นน่ะเจ็บแล้วนะเกือบตายแล้วนะเกือบตายเหรอหึสักหน่อยละกันสักหน่อยก็แล้วกันเรียบร้อยครับผมเริ่มคล่องมือแล้วว่ะผู้ชมพอหลังจากนั้นก็มีชายคนหนึ่งเข้ามาท้าหนึ่งหนึ่งผมครับผมซึ่งบอกเลยว่าไอ้หมอนี่นั้นค่าหัวไอ้หมอนี่สูงถึงสิบห้าล้านกันเลยทีเดียวครับผมฮะไม่รู้จะไหวหรือเปล่า เออกูเจอตัวแพ้ทางอีกแล้วสายพิษอีกแล้วผมเกลียดสายพิษผมเกลียดปืนพิษโคตรแพ้ทางเลยเดี๋ยวหาจังหวะดีๆก่อนหาจังหวะดีๆเข้าไปปุ๊บจังหวะนี้ครับผม <laughs> ว้าวว้าวจังหวะนี้แหละใช้ skill ล็อกครับผมแล้วก็ดาบโยรุสองท่าสองท่าขอใช้หมัดพุ่งขึ้นไปไม่โดน <laughs> โคตรแรงอ่ะแก้ตัวรอบที่สองและเนื่องจากด้วยผลปีศาจของผมนั้นต้องเล่นระยะประชิดซะส่วนใหญ่ครับผมเพราะว่าเป็นผลเอ่อการ combo ส่วนใหญ่นั้นเราต้องพุ่งเข้าไปแบบระยะประชิดศัตรูนะครับผมแล้วก็ดึงนั่นเองฮะเจอปืนพิษนี่ก็ถือว่าแพ้ทางเลยก็ว่าได้ครับผมฮะแต่ว่าหลายคนก็จะมีวิธีเล่นของตัวเองเนาะ รอบนี้กูดูดได้ดูดได้ขอจบที่ combo เดียวก็แล้วกันเฮ้ยดูได้นะเฮ้ยเฮ้ยได้นะเฮ้ยเฮ้ย เพราะถ้าเกิด combo เดียวเราไม่ตายแล้วก็ <laughs> น่าจะตายห่าแล้วนะครับผมฮะถ้าเกิด mastery เราเต็มผมว่าน่าจะพอไหวอยู่เนาะเสียดายครับผมถ้าเกิดมามนุษย์สอง skill ท้ายโดนนี่คือน่าจะตายนะครับผมผู้ชมฮะแต่ว่าเมื่อกี้เราว่าวที่สอง skill ท้ายพอดีนะครับผมเกือบแล้วเกือบแล้วผู้ชมเออเริ่มเริ่มมันมือแล้วว่ะเริ่มมันมือแล้วโอ้โหกูมาล่าค่าหัวแต่ค่าหัวกูตกให้ตายกูเล่นตั้งนานเพื่ออะไรวะและเพื่อกอบกู้ค่าหัวคืนนั้นเราจะไปต้องชนะศึกนี้ครับผมมารอบนี้กูเปลี่ยนผลพาแล้วผมคิดออกแล้วผู้ชมฮะเราใช้เราใช้ผลพาในการเออแปลงร่างแล้วก็ไล่หวดแม่งเลย <laughs> ไล่หวดแม่งเลยเนี่ยแหละง่ายสุดแล้วถ้าเกิดเราชนะครั้งนี้เราจะได้ค่าหัว สองจุดห้า ล้านของเราคืนมาครับผมเมื่อกูตีเลยจังหวะนี้กูไล่หวดไล่หวดไล่หวดหมดหือเก่งเหรอเก่งเหรอถ้าเกิดเรามาสายฟ้ามาด้วยนี้บอกเลยโคตรก๊อตกูใช้นี่แหละผลพาล่านี่แหละช่างมันผล dark นี่ครับผมไล่หัวธรรมดาพออุ้ยเจ็บเจ็บแล้วนะคุณผู้ชมค่าหัวสิบล้านเจอผลพาโคตรโกงผลโคตรโกงไปไหนหนีไปไหนกูตามกูกูตามหนีหนีบอกเลยผลพาที่กูเล่นมาตั้งแต่เริ่มเกมผลนี่แหละหนักที่สุดนี่ไงเฮ้ยงูไม่เจ็บสักนิดไม่เจ็บสักนิดเจอเฮ้ยเจ็บใกล้ตายใกล้ตายหนีหนีเข้าสิบล้านหนีแล้วหนีขึ้นโดมเหรอหนีขึ้นโดมเหรอหนี <laughs> เรียบร้อยครับผมผู้ชมฮะ <laughs> แงผมบอกแล้วผลที่โหดที่สุด <laughs> ยังไงก็ผลพาครับผมฮะโดยเฉพาะมีโยรุนะครับผมเราได้ค่าหัวคืนมาแล้วครับผมฮะเป็นไงตบสิบห้าล้านนะครับผมถ้าเกิดเราใช้ผลพาแต่แรกผมว่าเราก็ใส่ได้ทุกตัวนะผู้ชมฮะติดอย่างเดียวคือผล dark คือเราเพิ่งฝึกนะครับผมอาจจะมีแพ้บ้างชนะบ้างครับผมฮะแต่ว่ามือต้องไวจริงๆนั่นแหละผู้ชมนิ้วต้องไวจริงอ่ะผมลองดูแล้วก็คือมีหลายครั้งที่เรา combo พลาดเออไม่ต้องหรอกเกือบแทบทุกครั้งเลยที่เรา combo พลาดนะครับผมฮะอ่ะตึงจัดไงเจอพระกูถ้าผลเสือก็บอกเลยไหวทุกตัวอยากให้ทำอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย